สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะครับผม อันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบเบียดัมซิ่งนะครับทุกคนก็ วันนี้เลิกงามยามดีครับ ส่งรถให้ FC ครับนี่ไป ราชบุรีครับ ลูกค้า มัดจำมาครึ่งหนึ่งครับแล้วก็จะส่งให้ครับรถถึงหน้างานจ่ายอีกส่วนที่เหลือนะครับ ก็ผมไม่ได้ไปนะครับ ก็ฝากไปกับหัวลากครับว่าถ้ารถถึงก็ให้โทรมาให้เขาโอนตังค์ให้นะครับนะก็ไม่เป็นไรครับ คนนี้เป็น FC เราก็คุยกันได้นะครับผมนะบาเราสั่งส่งเลย นะครับ หลังจากเมื่อวานก็แกโทรมาคุยกับปาแล้ว นะครับ วันนี้ก็ จัดได้เลยครับ ไม่ต้องรอนะครับ แต่ว่าข่อยเจียวขึ้นยังไงก็ ขับขึ้นยากนะครับเนี่ยผมกลัวนะ FC รถเราไม่ค่อยได้ ขับเองนะครับ เอ้าเดี๋ยวเราลองเอาขึ้นกันครับ เรียบร้อยครับ ปลาเราเสียดายครับ
กูว่าจะไปเอาไปขุดเอาไม้กูอยู่นั่น ใส่แบบนี้แล้วเขาจังบ่ได้ลำเลียงไล่ไม่ดม
นี่
หาบ่มีเด้นี่กูจะไปหาไตกู
หาใส่รถสภาพจังสิ
ยังหายได้คันละ200,000กว่าบัดนั้นมึงว่า
โอ้จ้าง
เรียบร้อยครับไปทาง ราชบุรีนะครับอันนี้ ครับเจอทักลักโบกได้ครับ เขาก็ขายต่อคือกัน เขาน่าจะ ขายต่อ200,000กว่าคือเอาล่ะ
พอทาได้เนาะ ยิ้มดีแน่นอน
เวลามันปั๊มอันเดียวกันแบบนี้
เออ
ขึ้นหันเพื่อเปลี่ยน
เอากของข่อยต่ออันเดียวดิเขามีกระบอกเดียวดิ รถข่อยไม่ได้ไปต่อกี่ไร่คือเอ700ไปดึงเกียร์ฝากงองแงกอยู่นั่น เอ้ย
จังว่าเป็นยกปั๊มยังว่าจะเกียร์ มันเป็น3เกียร์
สอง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  สี่หอดแล้ว เรียบร้อยครับนี่ ก็รับส่งรับโซ่ครับไปทาง ราชบุรีครับก็ไปเป็นเขยใหม่ที่นู่นเด้อ นี่ หาว่ารถผมทำงานไม่ได้ตายหาเลยไม่ไหวเลยเนี่ย ก็เราซื้อมาเนาะซีครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็ มาหยอดน้ำมันโซ่แล้วก็ ล้างนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับแต่รถเขาก็ใช้งานอยู่เนาะผมก็ขายตามสภาพไป เพราะว่าเราก็ไม่ได้เช็คให้ไม่ได้ตั้งไปชื่ออะไรก็ให้เขาไปเก็บเองครับ ครับนี่รถก็พวกสายพวกอะไรเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาหมดเลยนะครับไม่ใช่ผมทำนะครับพวกบูทสลักปลายอาร์ม ปลายบูมพวกนี้เขาคว้านใหม่หมดเลยครับ นะครับก็ถือว่า ใครเอาไปใช้งานก็คุ้มนะครับผมบอกเลยว่าคุ้ม นะครับ คุ้มเลย นะครับ นี่ จัดไปครับลายต่อไปขั้นขาวครับ มืออื่น เอาถังลงเลย
ขายอีก
เดี๋ยวเขามาเอามืออื่น ผู้ดำว่าขายขั้นขาวขายขั้นอยู่บ้านดีกว่าเนาะ รัดโซ่ครับ เทเลอร์ บริการรับย้ายทั่วประเทศไทยนะครับอันนี้ ก็แกโทรมาพอดีครับเมื่อเช้าครับถามว่า ได้รถยังครับพอดีแกอยู่ตรงนี้ก็เลยผมก็เลยว่ายังพอดีเลยคัสซี่บัสไทยแลนด์ครับ ก็แกก็เลยมาย้ายให้ครับ ราคาไม่แรงครับคันนี้ นะครับราคาไม่แรงนี่ครับ คนโทรมาอย่างเยอะเลยหัวลากอ่ะ
แย่งกันครับ อันรถที่อีสานเยอะ
สมัยก่อนมีแต่รถภาคกลางเนาะ อย่างจำนะครับ
รางวัลค่ะแล้วก็ต้องถ่ายอ่ะ ถ่ายให้หนัง
ฮะ
ไม่เด็กซื้อรถดีเท่านั้น
เร็ว
เออ
เขาอยากขายดีเปล่าเขาจะได้ไปซื้อทางเฟซทางไลน์เอา
เปิดแมสก่อน
เปิดให้ยังแม่เลยเดี๋ยวจะมา
อีหลี
เออ
ถ่ายจะมากล่องเนี้ย
บ่เปิดบ่ได้เดี๋ยวผัวที่เห็นนะว่า
เออ
เอากล่องงามอยู่กล่องงามเย้เจ้า
เมียไปเออ
บอ
ผัวแม่คอยโสดเนาะ
เออ โสด
มีผัวแล้ว
เฮ
โอ้ยมัน้ขายอะไรบ่นี่
ย เขาไม่ซื้อดอกมีผัวแล้วนั่น
จะมันอยู่บ่เป็น
เดี๋ยวขอยไปเบิ่งกุญแจรถเกียรข่อยก่อน
โอเคได้ดู
โอ้ยบ่ได้ถาม
เออ
เลขยังวะฝันได้อยู่ได้เลขไหม ฝันได้อยู่แต่ว่า เกือบ จำอะไรไหม เอาตัวใด FC
เอามี FC นำติ
นี่แหล้วเนาะโอ้ธรรมดาเนาะ
บ้าเอา
อยากได้ FC บ่
อยากได้ FC บ่กันอยากได้
บ่อยากได้ FC อยากได้
FC ก็
อยากได้คนมานำซื้อ
คนซื้อลอตเตอรี่มากกว่า
เอา
ซอยซื้อแม่ดมเจ้า
เดี๋ยวเอาเฟซบุ๊กมาให้เขา
ทักไว้ละผัวก็สิดาว
โอ้ยไปที่
มันจะว่ากูให้มึงไปขายเลขเม็ดยังมา
เอาเรื่องบัว
ไม่ย่านนึงเลยนี่ ไปหาคนซอยงาน
เลขจังวะมื้อนั้นว่าฝันได้อยู่ไหม
มีเต็ม
27มีบ่27
มี เอาจากใบ
ใบหนึ่งใบหนึ่ง
อุ้ยใบหนึ่งบ่ขายขายสองใบ
เออ2ใบก็ได้2ใบใบจักบาท
ตีกูว่าตีไม่ข่าว
ฮะ
ขายสองใบมันเป็นเลขชุดก็ขายสองใบ200
จักบาท เออ200ก็ได้ เจ้าวาสนาดีได้เงินใบใหม่ข่อยอีกเออ
สาม
3 356
ใส่เบอร์โทรบ่นั่นนี่ เอาจะซื้อเลขก็แถมเบอร์โทรตัวเนาะ มีผัวอะไรข่อยบ่ถือ เออ
คอยถือ
อย่าไปถือมันอย่าไปถือมัน
มันหนักเนาะเอออย่าไปถือมันหนักเอ้ย
เอาคอยกันนะ
ได้เลขเลยครับนี่พี่น้องคันข่อยถือรางวัลที่หนึ่งเจ้ามากินงัวบ้านข่อยเลยครับ FC
มันมีแต่
536ก็เลขทะเบียนรถปาวี่ดินี่รถเจ้าวะ
เอาวี่
เออ
ตามมาบ่
สู่อีสมเฮาบ่ได้นี่318นี่ปู5318นี่ จัดอีกบ่ บ่มีดอกเจ้าจะไปสี่หา
518มีอ่ะ
บอยรถนี่มัน318
เอาคัน18เลขดัง
บ่ได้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 ดอก200แล้วมื้อนี้ เรียบร้อยครับ สุดจัดเลย
พี่เดี๋ยวครึ่งนึงก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวผมเอาเลขบัญชีให้
เดี๋ยวพี่ส่งตอนนี้เลยพิมพ์เป็นเลขนะพี่เดี๋ยวผมโอนตอนนี้เลย
ได้ครับ
ครับไม่มีปัญหา เดี๋ยวค่าเทเลอร์เดี๋ยวครึ่งหนึ่งครับอย่าลืมได้ก่อนถึงเด้อ
73
ได้ครับ
รถถึงอย่าเพิ่งลงเดี๋ยว <laughs> เงินเข้าก่อนค่อยลงถ้าเงินไม่เข้าวิ่งกลับมาคืนได้2เท่าเลย
ไม่ต้องห่วง
ขายอยู่ทางไหนเนี่ยเลาะอะไรเนี่ย
นี่ครับก็ ฝากไปงานฝากงานไปกับคนขับครับให้คนขับดูแลให้เนาะก็ผมไม่ได้ไปครับ นะครับ
ไม่ได้ขายดอกแต่มันอยู่เป็นปลาเป็นแม่
โอ้ผมไม่ได้เพิ่มพี่เป็นเพื่อนเนี่ยพี่โทรไลน์มาใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมเพิ่มก่อนเมื่อคืนผมว่ามันกดเพิ่มแล้วมันเพิ่มไม่ได้อะ มันเต็มของผมมันเต็มอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ เสียดายวะโอ้ เนาะ บูดำบอกว่าจะไว้ตักหินตักทรายนะ
กันแล้วออกกัน
เนาะหลายแล้วเนาะ
จอด
เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาอีก
คันฟอมหลายคันเว้ย
โอ้ เมื่อย เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านโคกสะอาดโอ้อยู่บ้านสาแก้ว
สาแก้ว
เอาเจ้าคือหูว่าข่อย
บ่ฮู้จังได๋แถวนั้นก็สีจนเบิดล่ะ
ข่อยมีผัวเลย
เหลือแต่เจ้านี่ตัวว่าท่าน
บ่ค่ะข่อยอยู่น้ำผัวข่อยค่ะผัว
ค่อยเลือกอยู่ค่อยเบื้องหน้าอยู่
ข่อยอยู่น้ำผัว
แถวนั้นเหลือแต่ลักหัวตัวอยู่นั่น
หูโหดโหดเนาะเอาไว้ให้หมามันเหี่ยวแน่นะคุณ
โอ้ย
บ่ได้
ห้องน้ำมีไหมพี่ เดี๋ยวโอนตังค์ให้แป๊บนึง ไปแล้วครับ นี่ ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับ เดินทางปลอดภัยเด้อไม่ยานางเอ้ย มันครับเอา นี่รอรับได้เลยครับไปทางซื้อรถกับผมจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องห่วงครับเครดิตดีฟรีดาวครับ นี่ เครดิตดาวบ่อยมันไม่ดีนะ FC นะเอาโอเคครับ ก็ขายทุกอย่างครับอุปเหลาครับใครสนใจโทรมาครับนะไม่ว่าจะเป็นยางนอกยางในปลานิลปลาในนะปลาตะเพียนครับผมขายทุกสิ่งทุกอย่างครับ อยู่นี่ นะครับเอา ก็สนใจอะไรอยากขายรถอยาก ซื้อรถก็สนใจก็โทรมาได้ครับเบอร์โทร0884746382ครับผมครับสวัสดีครับผม